ที่แปลงนี้เดิมเป็นพ่อเขาปลูกมะพร้าวไว้อย่างเดียว เป็นพืชเชิงเดี่ยว มีเนื้อที่ แปด ไร่ เริ่มพัฒนามาเรื่อยๆ ก็ได้ใช้ปอเทืองบางส่วนเพื่อพัฒนาดินส่วนนี้ขึ้นมา แล้วก็พอพอดินเราดีปุ๊บ เราอยากมีอาหารที่ปลอดภัยไว้กินเอง ก็เริ่มปลูกค่ะ ปลูกเหลียง ปลูกพริกไทย ปลูกผสมผสานไปเรื่อย ทำน้ำหมักชีวภาพใช้เอง หมักปุ๋ยใช้เอง หมักปุ๋ยอันนี้ ปุ๋ยอันนี้ก็มีตั้ง เศษใบไม้ที่มันอยู่ในสวนเราค่ะ ใบไม้ใบหญ้าที่เราตัดข้างๆบ้านเนี่ย เอามาหมัก สลับกันกับ ใบไม้กองปุ๋ย แล้วก็มีแกลบเผา มีใยมีขี้วัวค่ะ ลดด้วยน้ำน้ำหมักที่เราหมักไว้ น้ำหมักชีวภาพเนี่ยค่ะ แล้วก็หมัก ใช้เวลา หนึ่งถึงสองเดือน ก็สามารถเอามาปลูกผักพวกนี้ได้ค่ะ พอปลูกก็จะได้ผลประมาณนี้ค่ะ เขียวๆ ก็เริ่มปลูกทีละอย่าง ทีนี้เจ้าตัวเล็กเขาก็จะชอบไงคะ เขาก็จะเข้ามาด้วย หนูมากอยู่กับแม่ก็ได้ลูก เขาก็จะเริ่มปลูกตั้งแต่แตงกวา ถั่วฝักยาว มะระ ผักบุ้ง แล้วก็จะเราอยากกินอะไร เรากินอะไรที่มันเป็นชีวิตประจำวัน เราก็เริ่มเอามาปลูก จากที่ดินเราไม่ดี เราก็ต้องต้องเลือกเอ่อ ต้องใช้เข่ง มามาเพื่อปลูก เพราะว่าดินชั้นล่างเราไม่ดีเลยตรงนี้ มันเป็นทราย รดน้ำก็ไม่อยู่ ใส่ปุ๋ยก็ไม่อยู่ ก็เลือกที่จะใช้ปุ๋ยหมัก ใส่เข่ง แล้วก็ ปลูก เราเรากินอะไร เราในครัวเรากินอะไรชีวิตประจำวัน เราก็มาคิด อะไรที่มันเอาเงินสิบบาทเราไปได้ง่ายๆเลย พริกสิบบาท ซื้อมาก็กินไม่หมด พอปลูกเข้ามาสักต้นหนึ่ง เราก็สามารถกินเก็บกินได้ตลอด ค่ะ ก็มันก็เลยทำให้เรามีความสุข แล้วก็มีแรงบันดาลใจที่จะทำต่อไปเรื่อยๆ ก็หลังจากนี้ก็มีจะมีพัฒนาส่วนด้านหลังอะค่ะ เราจะทำเป็นโคกหนองนาโมเดล ก็คือตอนนี้เรามีแหล่งน้ำอยู่แล้ว เอ่อมีแหล่งน้ำที่เป็นแหล่งน้ำของเราเอง สระหนึ่งลูก แล้วก็มีร่องน้ำ แล้วก็มีที่ที่เราจะ เอ่อขุดเพื่อจะทำนา เพื่อจะให้มันครบวงจร เป็นอาหารที่เราปลอดภัย ที่เราทำเองแล้วมันจะปลอดภัย เพราะว่าเราจะใช้ปุ๋ยหมักเนี่ยรองก้นนาค่ะ ทำแบบไม่รีบร้อน ค่อยทำ ค่อยเป็น ค่อยไป ไม่ลงทุน พระราชดำรัสของหม่อมเจ้าสิทธิพร ทรงดำรัสไว้ว่าเงินทองเป็นของมายา ข้าวปลาสีของจริง คำคำนี้ค่ะ ที่หนูเอามาใช้แล้วก็ใช้จริงในสวน แล้วก็ตอนนี้มันได้ผลมากเลย มันทำให้มันตอบโจทย์ชีวิตหนูว่า การที่เราได้ได้เราได้ลงมือทำ ทำอย่างพอเพียง พอมีพอกิน มันจะทำให้ชีวิตเราดีขึ้น การทำเกษตรไม่จำเป็นต้องรีบ ไม่จำเป็นต้องลงทุนมาก ค่อยๆทำ ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป หญ้าเนี่ยมีประโยชน์กับเรามาก ถ้าเราฆ่ามันตาย หญ้าตายจริง ดินตายด้วย ถ้าถ้าเราห่มดินไว้ มันจะให้ความชุ่มชื้นกับดิน แล้วก็จะมีเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะแมลงที่มันอยู่ใต้ดินเนี่ย มันจะช่วยทำงานให้เรา เราไม่ต้องทำเอง หนูปลูกอย่างละนิดอย่างละหน่อย แต่หนูก็จะมีของให้เราหมุนเวียนกินไปได้ตลอด พอพอหนึ่งครัวเรือน มีแบ่งเพื่อน ตอนนี้เราก็เริ่มแบ่งเพื่อนมีเห็ดอยู่ในในห้องเก็บของด้วยนะคะ มันก็จะมีแบ่งเพื่อน เพื่อนเอาผักมาให้เราบ้าง เราก็แบ่งเห็ดเพื่อนบ้างอะไรเงี้ย ก็เป็นความสุขที่ดี